เปิดงานสุดท้ายในชีวิตจีจี้สุพิชชาอนาคตกำลังสดใส ถือเป็นเหตุสุดสลดเมื่อจีจี้สุพิชชาอินฟลูเอนเซอร์สาวชื่อดังวัย 20 ปีเจ้าของเพจ เรื่องของจี้ที่มีผู้ติดตามถึง 200,000 คนและมีผู้ติดตามบน TikTok อีก 1.7 แสนคน ถูกพบถูกยิงเสียชีวิตจีจี้ถือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อปกำลังไปได้ดีกับงานอินฟลูมีสินค้าจ้างงานรีวิวมากมาย ผลงานการรีวิวสินค้าและเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าต่างๆ ล่าสุดยังมีงานเพลงกับค่าย XOXOCITY ร่วมกับ Warner Music เพลงที่คุ้นหูกันดีกับเพลงใจมันคิดถึง แทบละลายที่ออกกับวง Kids Cast และล่าสุดก่อนเสียชีวิตไม่นานจีจี้สุพิชชา เพิ่งปล่อยเพลง Cover Muse ที่ออกในนาม JEJI เรียกว่างานในวงการบันเทิงกำลังเริ่มต้นไปได้สวย แต่อนาคตที่กำลังสดใจกลับต้องจบลงอย่างน่าเศร้า